นำให้กินลงกินดีบูนดี ดีบูน ว่าของเขาดีจริงๆผมว่าลองกินได้ประมาณสองอาทิตย์ ก็ค่อยชั่วก็เดินไปตลาดได้อะไรได้นี่กินประมาณเดือนกว่าแล้ว ก็ยา ก็ค่อยชั่วทุกวันเนี่ยเดินป๋อเลยไปตลาดเช้าตลาดเย็นไปซื้อกับกับข้าวมาขาย ดีบูนเนี่ย ของเขาเนี่ย ดีจริงๆยอมรับเลยครับ
ปวดหลังมาก ปวดหลังล้าวไปถึงขา ปวดหัวเข่า แล้วก็เดินเดินไม่ได้เลย มันชาแล้วก็ปวดทรมานมาก ซึ่งยืนตรงๆไม่ได้ แล้วก็ ขึ้นบันไดไม่ได้ ลงบันไดไม่ได้ แล้วก็ ทรมานมากที่จะขึ้นสะพานลอยหรืออะไรอย่างเงี้ย คือจะเดินเดินปกติเหมือนคนทั่วไปยืนตรงๆก็ไม่ได้ ซึ่งปวดปวดมากเลยก่อนที่จะทานดีบูนนะคะ พี่ทานไปซองที่สามอาการปวดไม่มีเลย อาการเบาขาหรือชาค่อยๆหาย
มีมีอาการปวดชา ชายันแบบมันล้าวมันล้าวลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบมาถึงหัวเข่าก็ไปตะเวนรักษาที่ไหนที่ไหนก็หมดเงินไปเยอะนะมันมันไม่หายอ่ะอาการอย่างเงี้ยมันไม่หายสักทีก็หมดเงินไปเยอะ จนเขาว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ลูกก็เลยบอกให้แม่หยุดพัก ออกมาพักผ่อน ก็เลยมาเจอเพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยแนะนำว่าให้ลองทาน ผลิตภัณฑ์ ดีบูพอดิฉันลองกินไปได้ประมาณสัก สองอาทิตย์เอง รู้สึกอาการที่มันชาหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบมัน มันดีขึ้นนะมันดีขึ้นเป็นลำดับจากเรานอนแล้วเราเหยียดขาไม่ได้มันก็เหยียดขาได้คือเหยียดขาได้สุดแล้วก็มันไม่มีการมาตุ๊บตุ๊บปั๊บปั๊บที่หัวเข่า
ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา
สวัสดีค่ะ เฟนพิไลพรรณจันทานนท์ค่ะ จากช่องศูนย์จำหน่ายดีบูนจากสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะคะเฟนก็มาเบิกของที่บริษัทสำนักงานใหญ่มีนบุรีค่ะ เบิกดีบูนนะคะ นี่เลยคือตัวนี้นะ ตัวนี้คือดีบูนแบบผงค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าแล้วเนี่ยตัวดีบูนผงเนี่ยช่วยได้ดีมากๆเลย ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มน้ำไขข้อของเราให้มากขึ้น ลดการอักเสบและก็ลดอาการปวดได้ดีมากๆเลย ตัวดีบูนผงเนี่ยค่ะ ก็คือ หนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด ห้า ซอง ทานได้ ห้า วันนะคะ ทานวันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้า ชงดื่มในน้ำอุณหภูมิห้อง ประสิทธิภาพของมันเนี่ยมันเกินคุ้มค่ะ ถ้าเป็นแนะนำถ้าใครที่อยากจะทดลองการทานก่อนยังไม่มั่นใจ แนะนำสั่งซื้อไปเลย สอง กล่อง สองกล่องเนี่ยทานได้ สิบ วัน อาการปวดจะเริ่มดีขึ้นแบบชัดเจนประมาณวันที่ เจ็ด แปด เก้า อาการปวดนะคะจะเริ่มทุเลาเบาลงเดินได้สบายขึ้น ลดเสียงก๊อบแก๊บเวลาเดิน
สวัสดีครับผมชื่อนายสุทินอายุหกสิบสี่ปี มีอาชีพขายอาหารตามสั่ง ทั้งผัดทั้งเดินส่งลูกค้าและไปตลาดมีคืนหนึ่งผมปวดหัวเข่า ไม่ไหวมันปวดลงสันหลังด้วยอันนี้จึงว่าผมก็ไปหาหมอหมอบอกหัวเข่าเสื่อม ก็ให้ยามาก็มันก็ ไม่หายก็ มีลูกค้าคนหนึ่งเขาแนะนำให้กินลงกินดีบูนดี ดีบูน ว่าเขาเขาดีจริงๆผมว่าลองกินได้ประมาณสองอาทิตย์ ก็ค่อยชั่วก็เดินไปตลาดได้อะไรได้นี่กินประมาณเดือนกว่าแล้ว ก็ยา ก็ค่อยชั่วทุกวันเนี่ยเดินป๋อเลยไปตลาดเช้าตลาดเย็นไปซื้อกับกับข้าวมาขาย ดีบูนเนี่ย ของเขาเนี่ย ดีจริงๆยอมรับเลยครับ ผมทุกวันเนี่ยผมก็กินอยู่ ที่ข้อชวนและหายปวดแน่นอน ลองกินครับดีบูนเขาเขาดีจริงๆ
สำหรับใครที่มีอาการเหมือนในคลิปรีวิวที่ผ่านมานะคะ สามารถโทรมาปรึกษาอาการเพิ่มเติมกับเฟ้นพิไลพรรณโดยตรงนะคะได้เลย เฟ้นยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำที่ถูกจุดแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนค่ะ สินค้าดีบูนของแท้นะคะ ออกจากบริษัทสำนักงานใหญ่ค่ะ D Network ที่มีนบุรีค่ะ สินค้าของแท้ราคาจะอยู่ที่ราคาด้านข้างกล่องค่ะ ทางศูนย์เราเนี่ยมีการดูแลลูกค้า มีการติดตามอาการของลูกค้าตลอด แล้วก็มีการบริการหลังการขายที่ครอบคลุมจนกว่าลูกค้าอาการจะดีขึ้นเรื่อยๆ เราจะมีการติดตามตลอดค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย สั่งซื้อสินค้ากับทางศูนย์เราได้สินค้าของแท้แน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลยสำหรับใครที่ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะสั่งซื้อดีบูนก็สามารถโทรติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไป ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามรับชมข้อมูลดีๆกับเฟนได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่ท่านรักนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเป็นข้อเข่าอักเสบหรืออีกโรคหนึ่งคือโรคเข่าเสื่อม
อืม
ครับ จะจะเดินเหินไปไหนเนี่ยลำบากมากก็คือเดินจะก้าวสองก้าวสี่ห้าก้าวเนี่ยจะเจ็บเข่า
อ
อย่าว่าจะเจ็บแล้วครับยืนล้างจานยังยังยังยืนไม่ได้เลยครับมันเจ็บมากมันปวดมากครับที่ที่ร้ายสุดก็คือไปสมัครงานไม่มีใครรับเลยเพราะว่าต้องใช้แรงต้องใช้อะไรสมัครงานก็ไม่ได้ตอนนี้ก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำงานครับรายได้ก็ไม่มีครับ
ืม อ๋อ อืม อืมถือว่าแบบเป็นปัญหากับชีวิตมากค่ะแค่ปวดเข่าเพราะว่าพอเราสมัครเราไปทำงานไม่ได้สมัครงานเขาก็ไม่รับเพราะว่าเรามีปัญหาเนาะพี่ต้อยเนาะ
ครับ ครับ
มีปัญหากับชีวิตมากๆจริงๆค่ะถ้าแล้วงั้นตอนนี้พี่ต้อยมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะที่เราสามารถกลับมาดีขึ้นได้
ก็แรกๆก็อ่า ซื้อยาแก้ปวด
ค่ะ
ยาแก้อักเสบ อ่าแล้วก็มันก็ดีดีขึ้นพักหนึ่งมันก็เป็นอีก
อืม
อ่าแล้วก็มีวันหนึ่งเพื่อนมาแนะนำให้ลองทานอ่าตัวดีบูนก็คือชุดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทานได้อ่าเป็นชุดสิบวัน
อ
นะครับ
ืม
ก็ตื่นเช้ามาเราก็ทานหลังอาหารแล้วก็หลังอาหารเย็นอีกอ่าสองเม็ดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อาการอาการปวดเนี่ยเริ่มเริ่มดีขึ้นคือไม่ไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนเดิมคืออ่าเดินได้ไกลขึ้นแล้วก็ทำงานได้ปกติครับออกกำลังกายได้ครับ
อืม เห็นไหมคะ คือพอแบบเรามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นเนาะ ออกกำลังกายเราก็ออกกำลังกายได้เนาะถูกไหมคะ
ครับ
งานเราก็สามารถแบบไปทำงานได้ เขาก็รับเราเข้าทำงานแล้ว ดีกว่าเมื่อก่อนอีกเนาะที่แบบล้างจานยังไม่ได้เลยเนาะพี่ต้อยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ งั้นอ้อยถามนิดนึงค่ะว่าพี่ต้อยทานสิบวันดีขึ้นเลย แล้วพี่ต้อยหยุดทานหรือยังไงคะ
ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่ครับ
อื
ตอนนี้ก็ทานไปได้สองเดือนแล้วครับ
ม อืม รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ปกติเลยครับ
โอเคค่ะ
เหมือนคนปกติครับผม
โอ้ยรู้สึกเป็นเคสมหัศจรรย์มากนะคะ จากที่แบบเราแบบปวดจนแบบตกงานเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะพี่ต้อยเอาให้ถามนิดนึง ความประทับใจที่มีต่อ ดีบูนตัวเนี้ยค่ะ หนึ่งถึงสิบ พี่ต้อยให้เท่าไหร่
ก็ให้คะแนนเต็มสิบเลยครับ
อ๋อ ไม่ธรรมดานะคะ
ครับผม
ถ้างั้นพี่ต้อยมีอะไรอยากฝากผู้ชมทางบ้านไหมคะ ที่มีอาการปวดเหมือนกัน
ถ้ามีถ้ามีใครที่เป็นโรคเหมือนผมนะครับที่ชมวิดีโอตัวนี้นะครับคือเป็นโรคเข่าเข่านะครับแนะนำให้ทานดีบูนนะครับเห็นผลชัดเจนครับ
อืม ถือว่าเป็นความประทับใจดีจากคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขามาอยากมาแชร์ให้คนที่เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะ ได้รู้เนาะ
ครับ
ถ้ายังไงวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่ต้อยมากๆสำหรับประสบการณ์ดีๆนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ เพจและช่องศูนย์จำหน่ายดีบูนของแท้ดีบูนจากสำนักงานใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟนพิไลพันธ์จันทานนท์ค่ะ เอส เอ็ม สี่เก้าสี่แปด นะคะ ผู้ดูแลช่องศูนย์จำหน่ายดีบูนของแท้ดีบูนจากสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะเฟนก็ได้มาเบิกสินค้านะคะ นี่เลยเป็นตัวดีบูนนะคะ มีทั้งแบบผงและก็แบบแคปซูลเตรียมจะส่งสินค้าให้กับลูกค้ากันค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ใครสงสัยว่าคืออะไร เอ๊ะ เห็นมาจากโฆษณามาเยอะแล้วแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันช่วยได้จริงๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เฟนจะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้กันค่ะ ดีบูนนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบค่ะ ถ้ากล่องเล็กแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นดีบูนแบบผง แล้วก็กล่องใหญ่แบบนี้จะเป็นดีบูนแคปซูลนะคะ ตัวแรกก่อนเลยก็คือดีบูนผงนะคะ ดีบูนผงหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดห้าซองค่ะ ตัวนี้ทานง่ายมากๆก็คือชงดื่มวันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้านะคะ ดีบูนผงเนี่ยจะช่วยเน้นการฟื้นฟูโดยการเพิ่มน้ำไขข้อให้กับกระดูกข้อต่อของเราโดยตรงทำให้มีตัวที่ช่วยหล่อเลี้ยงและก็พยุงกระดูกอ่อนรอบข้อต่อของเราได้ดียิ่งขึ้น ลดอาการปวดและก็อาการอักเสบเนี่ยได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีพวกปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเอวนะคะ กระดูกทับเส้นตัวนี้สามารถช่วยฟื้นฟูได้ดีมาก ลดอาการปวดได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันจะเริ่มรู้สึกได้ค่ะ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่ชอบทานแบบน้ำนะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ก็คือเป็นตัวดีบูนแคปซูลค่ะ ดีบูนแคปซูลหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลค่ะ สูตรการทานเนี่ยจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวด้วยนะ ขึ้นอยู่กับอาการที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม ปวดข้อปวดเข่านะคะ หมอนรองกระดูกทับเส้น สะโพกหนีบเส้นประสาทตัวนี้สามารถช่วยฟื้นฟูได้ค่ะใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมที่ช่วงแรกเนี่ยจะมีอาการปวดบริเวณเข่านะคะ ปวดมากปวดระบม เริ่มมีเสียงก๊อบแก๊บเวลาเดิน อักเสบปวดบวมแดง ช่วงแรกฟินจะแนะนำให้ทานตัวนี้เลย ก็คือเป็นดีบูนแบบผงค่ะ ดีบูนแบบผงชงดื่มวันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้านะคะ ฟื้นฟูได้ดีมากๆเลย ทานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ วันที่เจ็ด แปด เก้า อาการปวดเนี่ยจะเริ่มทุเลาเบาลงแล้วค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลย ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารตกค้างที่อวัยวะในร่างกายของเรานะคะ เป็นการรักษาทางเลือกที่อยากแนะนำบอกต่อให้กับเพื่อนๆให้ได้รู้จักกันนะคะ สูตรการทานนะคะสำหรับข้อเข่าเสื่อมหลังจากทานดีบูนผงไปแล้วทั้งหมดสิบซองนะคะ หรือว่าสิบวัน โดยใช้ผงทั้งหมดสองกล่อง เฟนจะแนะนำให้ทานเป็นตัวนี้ต่อก็คือเป็นแบบแคปซูลค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มมวลกระดูกของเราเนี่ยให้แข็งแรงยิ่งขึ้นซ่อมแซมกระดูกอ่อนรอบข้อต่อได้ดีมากๆเลยค่ะ ฟื้นฟูต่อเนื่องประมาณสามเดือนเห็นผลลัพธ์ชัดเจน จากนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการปวดหลังเนาะ ปวดหลังปวดสะโพกชาล้าวลงขาค่ะก็คือมีการอาการชาตามมือแล้วก็ชาปลายเท้าเนี่ยจะเป็นสัญญาณบ่งบอกและว่า ท่านมีโอกาสเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรือตะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ ขึ้นอยู่กับอาการปวดหลังหรือว่าปวดสะโพก ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ หรือตะโพกหนีบเส้นประสาทจะใช้ระยะเวลาฟื้นฟูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงหก เดือน ใครนะคะที่ มีปัญหาอาการดังกล่าว ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเอวนะคะ หมอนรองกระดูกทับเส้น ตะโพกหนีบเส้นประสาท ดีบูนเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ อยากให้ทุกท่านนะคะ ให้ดีบูนเป็นหนึ่งทางเลือกในการฟื้นฟูดูแล ระบบข้อระบบเข่าของเราโดยตรงค่ะสำหรับใครนะคะไม่รู้ว่าจะสั่งซื้อดีบูนของแท้จากที่ไหนนะคะ สามารถสั่งซื้อจากตัวแทนจากทางบริษัทที่มีรหัส เอส เอ็ม รหัส เอส เอ็ม นะคะ จะเป็นรหัสตัวแทนที่ถูกต้องได้รับการเทรนนิ่งมาเพื่อสามารถจัดจำหน่ายสินค้าได้ค่ะสำหรับเฟนนะคะ เอส เอ็ม สี่เก้าสี่แปด พิไลพันธ์จันทานนท์จากช่องศูนย์จำหน่ายดีบูนของแท้ดีบูนจากสำนักงานใหญ่ค่ะ สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนดูแลกระดูกจากศูนย์ของเราได้โดยตรงนะคะ ทางเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างหรือว่า add ไลน์ด้านล่างเข้ามาพูดคุยสอบถามปรึกษาอาการหรือว่าสั่งซื้อดีบูนของแท้ได้จากทางที่นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเฟนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมตรงไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามรับชมข้อมูลดีๆ แบ่งปันแชร์เกี่ยวกับข้อมูลของเรื่องโรคต่างๆ ที่เฟนจะลงในคลิปถัดๆไปนะคะ ให้เพื่อนหรือว่าคนที่ท่านรักได้ติดตามรับชมกันค่ะ วันนี้เฟนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
เวลาเราขึ้นบันไดหรือว่าขึ้นที่สูงๆอะค่ะมันจะมีอาการที่ปวดร้าวนะคะจากหัวเข่าจนถึงข้อเท้า
ปวดหลังค่ะ ปวดตรงเอวตรงนี้นะ ปวดเป็นปวดปวดเยอะมาก แล้วก็ปวดสันหลังเลยค่ะ
ปวดหลังเนื่องจากการขับรถนานๆนะฮะบางทีออกจากรถมานี่ลงแทบไม่ได้นะฮะแทบจะคลานออกจากรถเลย
ไหล่ก็ปวดคอนะคะเพราะเราต้องก้มก้มมองจอก้มมองคีย์บอร์ดนะคะ
ก็เป็นเป็นข้อเข่าอักเสบหรืออีกโรคนึงคือโรคเข่าเสื่อมนะครับ
อืม
จะจะเดินเหินไปไหนเนี่ยลำบากมากก็คือ
ตอนนี้นะคะอาการเหล่านั้นไม่มีเกิดขึ้นเลยนะคะก็เกิดความประทับใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของข้อเท้าและก็ข้อเข่าของดิฉันที่ดีมาก
เดินจะก้าวสองก้าวสี่ห้าก้าวเนี่ยจะเจ็บเข่า อย่าว่าจะเจ็บเลยครับยืนล้างจานยังยังยังยืนไม่ได้เลยครับมันเจ็บมากมันปวดมากนะครับที่ที่ร้ายสุดก็คือไปสมัครงานไม่มีใครรับเลยเพราะว่า
การที่ว่าปวดนะคะมัน เกือบจะว่าหายไปเลยก็ได้เนาะก็คือแบบก็เลยทานมาเรื่อยๆปัจจุบันก็ยังทานอยู่นะคะ
เราใช้แรงไม่ใช้อะไร
อาการที่เคยปวดหลังเนี่ยดีขึ้นครับ
สมัครงานยังไม่ได้ตอนนี้ก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำงาน
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือชื่อว่าดีบูนฮะ
รายได้ก็ไม่มีครับ
การทานผมคือใช้ทานอ่า
ถือว่าแบบ เป็นปัญหากับชีวิตมากนะคะถ้าปวดเข่าเพราะว่าพอเราสมัครเราไปทำงานไม่ได้สมัครงานเขาก็ไม่รับเพราะว่าเรามีปัญหาเนาะพี่ต้อยเนาะ
มันเป็นแบบผงฮะ ทานชงกับน้ำ นะครับ พอทานได้สักประมาณสักสิบวัน ผมก็ อาการดีขึ้นตอนนี้
มีปัญหากับชีวิตมากๆจริงๆค่ะ
หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยผมได้ออกต้องออกต่างจังหวัดอีกรอบหนึ่งตอนนี้ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
เออ แล้วงั้นตอนนี้พี่ต้อยมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะที่เราสามารถกลับมาดีขึ้นได้
นะครับ ปรากฏว่า ผลที่ได้รับคือดีมากครับไม่เคยคิดว่า
ก็แรกๆก็อ่า ซื้อยาแก้ปวด
หลังจากที่
ไปแก้อักเสบ
ขับรถครั้งนี้ปกติแล้วต้องปวดหลัง
อ่าแล้วก็ก็ดีดีขึ้นพักหนึ่ง
ระหว่างทางละแต่คราวนี้
มันก็เป็นอีก
ไม่ปวดเลยฮะขับถึงเชียงใหม่แล้วปกติทุกอย่างครับ
อ่าแล้วก็มีวันหนึ่งเพื่อนมาแนะนำ
ทานเข้าไปแบบซองเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ย
ให้ลองทานอ่าตัวดีบูนก็คือ
ก็รู้สึกว่าการปวดเนี่ยมันหายไปรู้สึกดีขึ้น
ชุดนี้ครับ ก็
ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูน
ทานได้อ่าเป็นชุดสิบวัน นะครับ
อืม
ทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น D-BOONE จึงเป็นอีกทาง
ก็ตื่นเช้ามาเราก็ทานหลังอาหารแล้วก็หลังอาหารเย็นอีกอ่า สองเม็ดนะครับ
ค่ะ
เลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา
อาการ อาการปวดเนี่ยเริ่มเริ่มดีขึ้น คือไม่ไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนเดิมคืออ่า เดินได้ไกลขึ้นแล้วก็ทำงานได้ปกติครับออกกำลังกายได้ครับ
อืมเห็นไหมคะคือพอแบบ
ก็เป็นเป็นข้อเข่าอักเสบหรืออีกโรคหนึ่งคือโรคเข่าเสื่อมนะครับ
อืม
จะจะเดินเหินไปไหนเนี่ยลำบากมากก็คือ
ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะเพจและช่องศูนย์จำหน่ายดีบูนของแท้ดีบูนจากสำนักงานใหญ่ค่ะ
เดินจะก้าวสองก้าวสี่ห้าก้าวเนี่ยจะเจ็บเข่า อย่าว่าจะเจ็บเลยครับ ยืนล้างจานยังยังยืนไม่ได้นะครับมันเจ็บมากมันปวดมากครับที่ที่ร้ายสุดก็คือไปสมัครงานไม่มีใคร
อืม
เวลาเราขึ้นบันไดหรือว่าขึ้นที่สูงๆอะค่ะ
รับเลยเพราะว่า ต้องใช้แรงต้องใช้อะไรสมัครงานไม่ได้
สวัสดีค่ะ
มันจะมี
ตอนนี้ก็
เพจพิไล
อาการที่
อยู่บ้าน
พรรณจันทา
ปวดร้าว
เฉยๆไม่ได้ทำงาน
นนท์ค่ะเอสเอ็น
นะจากหัวเข่าจนถึง
รายได้ก็ไม่มีครับ
สี่เก้าสี่แปด
ข้อเท้า
นะคะ
ปวดหลังค่ะปวดตรง
อืมถือว่าแบบ
และช่องศูนย์
เอวตรงนี้นะ
เป็นปัญหา
จำหน่าย
ปวดเป็นปวด
กับชีวิตมากนะคะถ้าปวด
แท้
ปวดเยอะมากแล้ว
เข่าเพราะว่า
หลายคน
ก็ปวดสันหลัง
พอเราสมัคร
สงสัยนะ
เลยค่ะ
เรา
คะว่า
ปวด
ไปทำงาน
เอ๊ะ
หลัง
ไม่ได้สมัครงาน
ทำไมนะคะ
เนื่องจากการขับรถนานๆนะฮะ
เขาก็ไม่รับเพราะว่าเรามีปัญหาเนาะพี่ต้อยเนาะ
บางทีออกจากรถมานี่ลงแทบไม่ได้นะฮะแทบจะคลานออก
มีปัญหากับชีวิตมากๆจริงๆค่ะ
ดีบูนนะคะมี
จากรถเลย
แล้วงั้นตอน
ทั้งแบบ
ไหล่
นี้พี่ต้อย
ผง
ก็ปวด
มี
แล้วก็แบบ
คอนะคะเพราะเราต้องก้มก้มมองจอก้มมองคีย์บอร์ด
วิธีการดูแลตัวเองยังไงคะที่เราสามารถกลับมาดีขึ้นได้
ก็แรกๆก็อ่า
สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะพิไลพรรณ
ซื้อยาแก้ปวด
ตอนนี้นะคะ
คืออะไรเอ๊ะ
ไปแก้
อาการเหล่า
ผู้
อักเสบ
นี้ไม่มีเกิด
เชี่ยวชาญด้าน
อ่าแล้วก็
ขึ้นเลยนะคะก็เกิด
แล้วว่า
ก็ดีดีขึ้นพักหนึ่ง
ความประทับใจว่าผลิตภัณฑ์
ที่
มันก็
ตัว
ช่อง
เป็นอีก
นี้เนี่ยช่วยในเรื่องของข้อ
ศูนย์จำหน่าย
อ่าแล้วก็มีวันหนึ่งเพื่อนมาแนะนำ
เท้าแล้วก็ข้อเข่าของดิฉันดีมาก
ค่ะ
การที่ว่าปวดนะคะมัน
ให้ลองทานอ่าตัวดีบูนก็คือ
เกือบจะว่าหายไปเลยก็ได้มั้งก็คือแบบก็เลยทานมาเรื่อยๆปัจจุบันก็ยังทานอยู่นะคะ
ชุดนี้ครับ ก็ ทานได้อ่าเป็นชุดสิบวัน
อาการที่เคยปวดหลังเนี่ยดีขึ้นครับ
นะครับ ก็ตื่นเช้ามาเราก็ทานหลังอาหารแล้วก็หลังอาหารเย็นอีกอ่า
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือชื่อว่าดีบูนฮะ การทานผมคือใช้ทาน
สองเม็ด
นะคะ
อ่า มันเป็นแบบผงฮะทานชงกับน้ำ
อาการ อาการปวดเนี่ยเริ่มเริ่มดีขึ้น
นะครับ พอทานได้สักประมาณสักสิบวันผมก็อาการดีขึ้นตอนนี้หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยผมได้ออกต้องออกต่างจังหวัดอีกรอบหนึ่งตอนนี้
คือไม่ไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนเดิมคืออ่า เดินได้ไกลขึ้นแล้วก็ ทำงานได้ปกติครับออกกำลังกายได้
ของ
ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
อืม เห็นไหมคะคือพอแบบเรามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นเนาะออกกำลังกายเราก็ออกกำลังกายได้เนาะถูกไหมคะงานเราก็สามารถแบบไปทำงานได้เนาะเวลาเราต้องทำงานแหละ
นะครับ ปรากฏว่า ผลที่ได้รับคือดีมากครับ ไม่เคยคิดว่า หลังจากที่ ขับรถครั้งนี้
ดีกว่าเมื่อก่อนอีกเนาะที่แบบล้างจานยังไม่ได้เนาะพี่ต้อยเนาะ
ปกติแล้วต้องปวดหลัง ระหว่างทางละแต่คราวนี้
ใช่ครับ
แล้วอยากถามนิดนึงค่ะว่า
ไม่ปวดเลยฮะขับถึงเชียงใหม่แล้วปกติทุกอย่างครับ
ต้อยทานทุกวัน
ทานเข้าไปแบบซองเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ย
เลยแล้วก็หลัง อาหารไหมคะ
ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่ครับ
ก็รู้สึกว่าการปวดเนี่ยมันหายไปรู้สึกดีขึ้น
ตอนนี้ก็ทานไปได้สองเดือนแล้วครับ
ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซม
อืมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ปกติเลยครับ
เนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ
อ๋อโอเค
เป็น
มี
ค่ะ
ปกติครับตอนนี้
ประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
โอ้ยรู้สึกดิฉันมหัศจรรย์มากนะคะจากที่แบบเราแบบปวด
ครับ
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
คนปวดตกมาเนาะ
ครับ
อ่ะพี่ต้อยคะงั้นถามนิดนึงความประทับใจที่มีต่อ
ที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา
ดีบูนตัวเนี้ยค่ะหนึ่งถึงสิบพี่ต้อยให้เท่าไหร่
ก็ให้คะแนนเต็มสิบเลยครับ
บันไดหรือว่าขึ้นที่
อ๋อ ไม่ธรรมดานะคะ
มันจะมี
ครับผม
ดังนั้นคุณต้อยมีอะไรอยากฝากผู้ชมทางบ้านไหมคะที่มีอาการปวดเหมือนกัน
อาการที่ปวดร้าวนะจากหัวเข่าจนถึงข้อเท้า
ปวดหลังค่ะปวดตรงเอวตรงนี้นะ
ถ้ามี ถ้ามีใครที่เป็นโรคเหมือนผมนะที่เคยมี
ปวดเป็นปวดปวดเยอะมากแล้วก็ปวดสันหลังเลยค่ะ
เคยมี ที่เป็นโรคเข่า
ปวดหลัง
เข่าอักเสบนะครับแนะนำให้ทานดีบูน
เนื่องจากการขับรถนานๆนะฮะ บางทีออกจากรถมานี่ลงแทบไม่ได้นะฮะ
ดีบูนแคปนะครับ
อืมถือว่าเป็นความ
แทบจะคลานออกจากรถเลย
ไหล่
ประทับใจดีจากคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะที่เขามาอยากมาแชร์ให้
ก็ปวดคอนะคะเพราะเราต้องก้มก้มมองจอก้มมองคีย์บอร์ด
คนที่เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะได้รู้เนาะ
ครับ
ถ้ายังไงวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ต้อยมากๆสำหรับ
ตอนนี้นะคะอาการ
สวัสดีครับ
ประสบการณ์ดีๆนะ
ไม่มีเกิด
สวัสดีครับ
คะ
ขึ้นเลยนะคะก็เกิดความประทับใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของข้อเท้าแล้วก็ข้อเข่าของฉันดีมาก
การที่ว่าปวดนะคะ มันเกือบจะว่าหายไปเลยก็ได้นะก็คือแบบก็เลยทานมาเรื่อยๆปัจจุบันก็ยังทานอยู่นะคะ
อาการที่เคยปวดหลังเนี่ยดีขึ้นครับ
ก็เป็นเป็นข้อเข่าอักเสบหรืออีกโรคหนึ่งคือโรคเข่าเสื่อม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือชื่อว่าดีบูนฮะ การทานผมคือใช้ทานอ่า
จะจะเดินเหินไปไหนเนี่ยลำบากมากคืออ่า
มันเป็นแบบผงฮะทานชงกับน้ำ นะครับ
เดินจะก้าวสองก้าวสี่ห้าก้าวเนี่ยจะเจ็บ
พอทานได้สักประมาณสักสิบวัน ผมก็อาการดีขึ้นตอนนี้หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยผมได้ออกต้องออกต่างจังหวัดอีกรอบหนึ่งตอนนี้ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
อย่าว่าแต่เจ็บเลยครับ ยืนล้างจานยัง ก็เป็นเป็นข้อเข่าอักเสบหรืออีกโรคหนึ่งคือโรคเข่าเสื่อม
นะครับ ปรากฏว่า ผลที่ได้รับคือดีมากครับ
จะจะเดินเหินไปไหนเนี่ยลำบากมากก็คืออ่า
ไม่เคยคิดว่า หลังจากที่
เดินจะก้าวสองก้าวสี่ห้าก้าวเนี่ยจะเจ็บหลัง
ขับรถครั้งนี้ ปกติแล้วต้องปวดหลัง ระหว่างทางแล้วแต่คราวนี้
อย่าว่าแต่เจ็บเลยครับ
ไม่ปวดเลยฮะขับถึงเชียงใหม่แล้วปกติทุกอย่างครับ
ยืนล้างจานยังยังยืนไม่ได้เลยครับมันเจ็บมากปวดมากครับที่ที่ร้ายสุดก็คือไปสมัครงานไม่มีใครรับเลยเพราะว่า
ทานเข้าไป
เวลาเราขึ้น
เราใช้แรงใช้อะไร
บันไดหรือว่าขึ้นที่สูงๆอะค่ะ
สมัครงานก็ไม่ได้ตอนนี้ก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
มันจะมี อาการที่ปวดร้าวนะจากหัวเข่าจนถึง
รายได้ก็ไม่มี
อืมถือว่าแบบ
ข้อเท้า
ปวดหลังค่ะปวดตรงเอวตรงนี้นะ
เป็นปัญหากับชีวิตมากนะคะถ้าปวดเข่าเพราะว่า
ปวดเป็นปวดปวดเยอะมากแล้วก็ปวดสันหลังเลย
พอเราสมัครเราไปทำงานไม่ได้สมัครงานเขาก็ไม่รับเพราะว่าเรามีปัญหาเนาะข้อ
ปวดหลัง เนื่องจากการขับรถนานๆนะฮะ
มีปัญหากับชีวิตมากๆเหมือนกันค่ะ
บางทีออกจากรถมานี่ลงแทบไม่ได้นะฮะแทบจะคลานออกจากรถเลย
แล้วตอนนี้ป้าต้อยมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะ
ไหล่ก็ปวดคอนะคะเพราะเราต้องก้มก้มมองจอ
เราสามารถปวด มากๆ
ก็แรกๆก็อ่า
ก้มมองคีย์บอร์ด
ซื้อยาแก้ปวด แก้แก้อักเสบ
ตอนนี้นะคะอาการเหล่านั้นไม่มีเกิดขึ้นเลยนะคะก็เกิดความประทับใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของข้อเท้าแล้วก็ข้อเข่าของฉันดีมาก
อ่าก็ก็ดีดีขึ้นพักหนึ่ง มันก็เป็นอีก อ่าแล้วก็มีวันหนึ่งเพื่อนมาแนะนำ ให้ลองทานอ่าตัวดีบูนก็คือ
การที่ว่าปวดนะคะ มัน
ชุดนี้ครับ
เกือบจะว่าหายไปเลยก็ได้นะก็คือแบบก็เลยทานมาเรื่อยๆปัจจุบันก็ยังทานอยู่นะคะ
ก็ ทานได้อ่าเป็นชุดสิบวัน นะครับ ก็ตื่นเช้ามาเราก็ทานหลังอาหารแล้วก็อาหารเย็น
อาการที่เคยปวดหลังเนี่ยดีขึ้นครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือชื่อว่าดีบูนฮะ
สองเม็ด
การทานผมคือใช้ทานอ่า
อาการ อาการปวดเนี่ยเริ่มเริ่มดีขึ้น
มันเป็นแบบผงฮะ ทานชงกับน้ำ
คือไม่ไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนเดิมคืออ่า
นะครับ พอทานได้สักประมาณสักสิบวันผมก็อาการดีขึ้นตอนนี้หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยผมได้ออกต้องออกต่างจังหวัดอีกรอบหนึ่งตอนนี้
เดินได้ไกลขึ้นแล้วก็ ทำงานได้ปกติ
นะคะคือพอแบบเรามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นเนาะออกกำลังกายเราก็ออกกำลังกายได้
ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ นะครับ ปรากฏว่า ผลที่ได้รับ
ครับ
นะคะนอนเร็วๆก็สามารถแบบไปทำงานได้ตามความต้องการ
คือดีมากครับ ไม่เคยคิดว่า หลังจากที่
ดีกว่าเมื่อก่อนอีกที่แบบล้างจานไม่ได้ใช่ไหม
ขับรถครั้งนี้ ปกติแล้วต้องปวดหลัง ระหว่างทางแล้วแต่
ใช่ครับ
ขอถามนิดนึงค่ะว่า
คราวนี้ ไม่ปวดเลยฮะขับถึงเชียงใหม่แล้วปกติทุกอย่างครับ
ทาน วันที่เคยทานได้ยังไงคะ
ทานเข้าไปแบบซองเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง
ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่ครับ
เอ่อก็รู้สึกว่าการปวดเนี่ยมันหายไปรู้สึกดีขึ้น
ตอนนี้ก็ทานไปได้สองเดือนแล้วครับ
ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูน
อืมเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ปกติครับ
ทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อ